ช่วงอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาตินะครับมาตามหาคนรุ่นใหม่ที่มีฝีมือในการทำอาหารได้อร่อยหอมมันจากกะทิอัมพวาตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้เราไปดูกันนะครับว่าใครจะเข้าตาอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ้างครับ
กะทิอัมพวาเหรอคะรู้จักค่ะ
รู้จักครับ
กะทิอัมพวารู้จักค่ะ
ต้มข่าไก่ค่ะ
ขนมใส่ไส้ครับ
เค้กกล้วยหอมหน้าฝอยทองค่ะ
เอาล่ะตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่กับเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาโชว์ฝีมือจากกะทิอัมพวาแล้วนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะลูก
ชื่อนางสาวจุฑารัตน์ธนูศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
น้องฝนนะถ้าพูดถึงเมนูที่ต้องใช้กะทิหนูคิดถึงอะไรคะ
เค้กกล้วยหอมหน้าฝอยทองค่ะ
ปกติเค้กกล้วยหอมไม่ได้ใส่กะทิไม่ใช่เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ แต่สูตรของหนูคือไส้ค่ะ
เหรอคะ
หนูอยากเพิ่มกลิ่นหอมของควันเทียนเข้าไปค่ะ เลยเติมอัมพวากะทิอบควันเทียนค่ะ ขนมที่ได้จึงหอมกลิ่นอบควันเทียนอ่อนๆแบบควันเทียนจริงๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วอัมพวากะทิอบควันเทียนหอมกลิ่นอบควันเทียนเหมือนอบควันเทียนแท้ๆเลยนะครับไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนที่คุณเคยใช้มาเลยนะและที่สำคัญมีแบบกล่องพริสมามาให้เลือกใช้นะครับเพื่อตอบรับกระแสรักโลกทั้งขวดและกล่องรสชาติเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเอาล่ะเราลงมือทำกันเลยนะครับ
เริ่มต้นด้วยการใส่แป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลีลงในชำอ่างใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ
ต่อไปใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือป่นและนี่อะไรคะ
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานะคะและอันนี้ล่ะ
ผงฟูค่ะ
ผงฟูแล้วทำไงต่อคะ
จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ
คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปในอ่างใช่ไหมคะแป้งที่หนูผสมแล้วเมื่อครู่นี้เนาะพอใส่แป้งเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
ใช่ค่ะ ใส่เนยค่ะ
ใส่เนยลงไปแล้วทำไงอีกคะลูก
จากนั้นก็ไปเข้าเครื่องตีผสมค่ะ
อ๋อเอามาเข้าเครื่องตีผสมนะคะ พอส่วนผสมพอเข้ากันต้องใส่อะไรต่อคะน้องฝน
ใส่กล้วยหอมค่ะ ต้องสุกงอมค่ะถึงจะอร่อย
อ๋อส่วนผสมเริ่มจับตัวกันแล้วนะเราต้องใส่ไข่ไก่ค่ะโอ้ก็ทำไม่ยากเนาะเทลงไปรวมกันเนาะส่วนผสมก็กลิ่นหอมหอมหอมกลิ่นกล้วยหอมนะคะแล้วทำยังไงต่อลูก
ใส่ไข่ค่ะ ต้องใส่อัมพวากะทิอบควันเทียนค่ะ
อัมพวากะทิอบควันเทียนขาวข้นหอมมันหอมกลิ่นเทียนอบอ่อนๆแบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ใช้ความเร็วสูงขึ้น
จะทำให้เนื้อมันเข้ากันแล้วก็เนียนละเอียดขึ้นค่ะ
อ๋อขนมจะเข้ากันแล้วก็เนียนละเอียดขึ้นด้วยนะคะ
จากนั้นก็หยอดขนมใส่ในถาดพิมพ์เลยค่ะ
ต้องใส่เยอะไหมคะน้องฝน
ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่ประมาณ3/4ค่ะ
อ๋อได้กลิ่นนะคุณผู้ชมนี่ยังไม่สุกเลยยังหอมหอมขนาดนี้
ต่อไปก็ตกแต่งหน้าด้วยฝอยทอง
ฝอยทองแบบหยิบมือหนึ่งประมาณนั้นเนาะ น้องฝนจะต้องอบนานไหมคะลูก
ต้องอบประมาณ 12 นาทีค่ะ
อุณหภูมิที่ใช้เท่าไหร่คะลูก
350 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปอบแล้วกลับมาดูนะว่ามันสุกแล้วน่ารับประทานไหมนะครับสุกแล้ว
เราก็จะต้องตกแต่งฝอยทองเพิ่มอีกหน่อยค่ะ
ดูดีเลยนะคุณผู้ชม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดูมีความเป็นเบเกอรี่ที่มีสัญชาติไทยขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะว่ามีฝอยทองอยู่ข้างหน้าได้กลิ่นอบควันเทียนแบบอ่อนๆลอยขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชม จริงด้วยล่ะคุณผู้ชมหอมนุ่มกลิ่นของอบควันเทียนแบบอ่อนๆเข้ากันเข้ากันนะคุณผู้ชมอร่อยขนาดนี้คุณผู้ชมลองสิครับใหม่อัมพวากะทิอบควันเทียนขาวข้นหอมมันหอมกลิ่นเทียนอบอ่อนๆแบบเป็นธรรมชาติใหม่กะทิอัมพวาแบบกล่องมีให้เลือกใช้ทั้งกะทิแท้ 100% และกะทิกลิ่นอบควันเทียนสำหรับคนรักโลกใช้สะดวกคุณภาพเหมือนกันทั้งขวดและกล่องนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาจะเป็นเมนูจากน้องๆคนไหนห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะครับตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้